นี่ค่ะ โอ้ยสาวอุดรเมียน้ำแลน ขึ้นนอนพี่น้อง จักโมเข้าเจ้าอยู่ใส่ สาวอุดรหมุนกล่องเร็วป่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยนี่ดอกนึงค่ะ นี่ค่ะพี่ <laughs> เก็บเล็กผสมหน่อยค่ะ ไปต่อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนนะคะ เอามาเก็บเห็ดกันอีกค่ะพี่น้อง สาวอุดรก็เห็นเห็ดแล้วนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เอามาเก็บเห็ดกันเลยนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ เฮากะสิ ค่อยเก็บ เล็กผสมหน่อยกันไป คือเขาเคยเห็ดนะคะ พี่น้อง เพราะว่า เห็ดของเฮา สาวอุดรบ่บ่ได้ พ่อเป็นอุ้มหลายค่ะ เอ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ แห้งค่ะ พี่น้อง โอ้ย แห้งคักค่ะพี่น้อง แต่เราก็สิเก็บคือเก่านะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ แห้งค่ะ แต่เราก็เอาคือเก่านะคะ พี่น้อง ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไปต่อนะคะ โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันนั่น สาวอุดรดึงหากมันขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิ ฝังบนลงไปคือเก่านะคะ เพิ่นสิได้ เป็นเสียต่อไปค่ะ สาวอุดรเก็บ เพิ่นอยากเน่าค่ะพี่น้อง สาวอุดรมาเขา ใจคือกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยสาวอุดรเมียน้ำแลน ขึ้นนอนพี่น้อง จักโมข้าเจ้าอยู่ใส่ สาวอุดรหมุนกล่องเร็วป่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยนี่ดอกนึงค่ะ นี่ค่ะพี่ <laughs> เก็บเล็กผสมหน่อยค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ
เช้า พายูทูบเบอร์เก็บเห็ดหน่อยก่อน
น้องสาวอุดร พาสาวอุดรเก็บเห็ดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหน่อยนะคะพี่น้องคะ
จ้า
พี่น้อง นี่นะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหน่อยค่ะพี่น้อง เอากะ เก็บตาม
มันสวยตัวที่ของมันเอิญเนาะ
เห็ดหน่อยค่ะ
เก็บเห็ดน้อยบัดนี้ ฮะ
นี่ค่ะ ไปต่อนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง
ยูเห็นไหมคะไอ้ตัวที่ไหนแล้ว
ค่ะ พ่อแล้วค่ะสาวดอนสิเก็บนะคะคุณ สาวดอนสิเก็บให้ค่ะ นี่ค่ะสาวดอนดอกนี่ค่ะ นี่สาวดอนเก่านะคะ
เอ้า
เสียใจค่ะ
สาวดอนมดเหลือให้กูเลยตัวนี้เนาะ
บอค่ะ
กูป้ามานี่เป็นขี่เลยกู
นี่ค่ะ นั่นค่ะดอกนึงค่ะ นี่ค่ะดอกนึงค่ะ อุ้ยเจ้าอย่าเหยียบค่ะอุ้ยเจ้าเหยียบจนมุนค่ะ
สาวอุดร
บ่าวแม่หัวแอนเป็นตาสั่งไหมขันเป้งสัน
นี่ค่ะ
สาวอุดรนี่ไปจิ้มเอาของกูเฮ็ดหยังหันสู
จังหน่อย จังหน่อยเห็นกวน
อีหลีว่าอุ้ยแมนอีหลีไปหนีแม่มาสั่น
นี่ไหม
เห็นนั่นนี้กันกระต้าแลนทันแล้ววัน
เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาจัดไปค่ะ
นั่นบ่เอาเด้น่ะ
นั่นค่ะ โอ้ยงามขนาดเลยค่ะ
บ่เอาค่ะ
นั่น เสี่ยวสาวอุดรเบาเนาะ
สาวว่า นี่ไง
ดอกน้อยพูดค่ะ
นี่ค่ะ
อุ้ยมันบ่หน่อยได้เถาขามันงามอยู่
เก็บบ่มั่นค่ะ
นี่ค่ะ เซี่ยวสาวอุดรเมาค่ะ ไปแอดแซดแล้วค่ะแอดแซดมาแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ สาวดอนพ่อเฮ็ดละบานสาว ของดอกไว้ไงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวดอนสิขวดนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ระบบขวดค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง ตะเก็บมาเขาก็สิพ่อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ล่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ
ลูกกับว่ารับ
เดี๋ยวไปต่อนะคะ พี่น้อง <laughs> นี่บังกากขัวนี่ค่ะ โอ้ยเพื่อนสาวสันนะคะ
พี่กายกับยายดากับแม่กี่มาอยู่นี่โอ้ย
นี่ค่ะ โอ้งามค่ะ
แม่มากินน้ำยายดาเนี่ย
ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ เก็บนะคะพี่น้อง กำลังลงมือค่ะ น้องสาวอุดรมาเม่น ขวดเห็น หาท้องพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ก็เรียกกัน
วนอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ สาวอุดรนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไปเยอะ
ไปแล้วกู โอ้ยพันญาติกันพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปญาติเนาะพี่น้องเนาะเฮาขวดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่นะคะ สาวอุดรพอใจค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดต่อไปต้องฟังยา
นี่ค่ะพี่น้อง
โย่ใส่ข้ามนะมันมีแบบ
นี่ค่ะพี่น้อง
เอาเมียมันหมด
ผู้ใดสิไปบ่เห็นยายด่าขวดเก่งให้หยัง
นี่ค่ะพี่น้อง
เออ
ต่อค่ะต่อนะคะพี่น้องค่ะ
ลายยายดามันใจมันใจ
นี่ค่ะ สาวดอนสั่งหยุดนะคะ สาวดอนพอเฮ็ดหาดอกค่ะ หามมาวุ่นวายกับสาวอุดรนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
จะมามันกับมันมองนี้ดีไม่มองพี่ดาขี้เห็นไหม
มองยังสิสาวอุดรกะมักเก็บอยู่พี่น้องมัน มันบ่ค่อยแห้งไหมค่ะ นี่ค่ะ เห็นปะค่ะ ถ้า นี่ค่ะ เห็ดสังล่าอุ้มสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ สาวดอนกะสิกลับบ้านแล้วนะคะ พี่น้อง สาวดอนฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ ซับตะไคร้กดติดตามให้ชีวิตสาวอุดรในต่างแดนในเด้อค่ะบ่ว่าสิเก็บเห็ดหรือบ่ว่าสิ เฮ็ดอาหารอยู่ในครัว สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้สาวอุดรเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปให้สาวอุดรในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ